สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ VIP Talk กับผมเอกระพีร์ สุขกุลพิพัฒน์นะครับ สนับสนุนรายการโดย ครับคนเรานะครับต้องศึกษาอดีตเรียนรู้ปัจจุบัน เพื่ออนาคตนะครับรายการของเรานั้นจะว่าไปก็เป็นรายการที่เชิญแขกผู้มีเกียรติผู้มีประสบการณ์นะครับผมมองว่าใครก็ตามที่ทำงานไม่ว่าจะเพื่อตัวเองเพื่อสังคมเพื่อองค์กรย่อมเป็นผู้ที่มีเกียรตินะครับและก็ ควรที่จะเชิญมานั่งสนทนาพูดคุยกัน ใน VIP Talk นะครับเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนมุมมองทัศนะกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจหรือ แนวทางการทำงานเพื่อสังคมนะครับและวันนี้นะครับ รายการ VIP Talk นะครับได้รับเกียรติจากคุณพันชนะวัฒนเสถียรหรือคุณเต้นะครับ คุณเต้เป็นใครอ่าคุณเต้เป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหารเป็นลาวเขาใหญ่ที่ผมว่าถ้านักเดินทางที่เดินทางขึ้นไปทางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีใครไม่รู้จักร้านเป็นลาวถ้าไปเที่ยวเขาใหญ่นะเพราะตอนนี้โด่งดังมากนะครับและเป็นร้านอาหารที่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับขณะเดียวกันคุณเต้ยังเป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ด้วยนะครับ และเหตุผลหลัก ที่ผมเชิญคุณเต้มาคุยในวันนี้นะครับก็คือคุณเต้เป็นผู้ที่ผลักดันนะครับโครงการ ข้าวเพื่อหมอในสถานการณ์โควิด ตลอดไม่ว่าจะเป็นระยะหนึ่งระยะสองระยะถามไม่ว่าเฟสไหนคุณเต้ไม่เคยทิ้งคุณหมอไม่เคยลืมคุณหมอเลยสวัสดีครับคุณเต้ครับ
สวัสดีค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะด้วย
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติรายการเล็กๆ
ด้วยความยินดีค่ะดีใจดีใจ
<laughs> ที่มานั่ง พูดคุยกันนะครับ โควิดเป็นไงบ้าง หนึ่งเก้า
ครั้งนี้เหรอคะ
อ่าทั้งระลอกทั้งทั้งทั้งที่เกิดขึ้นเลย
อ่า โดยโดยรวมก็ถือว่าครั้งนี้นี่หมดสุดตัวแล้วค่ะ
ครับ
เรียกว่าถ้าภาษานักเดินทางก็ก่อนขึ้นเครื่องก็ end of the walkway แล้ว
อ่าฮะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นก็สาหัสกันอยู่
ต้องสาหัสสาหัสค่ะ
สิ่งที่เราต้องถามก่อนเลยก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ปากท้องธุรกิจหม้อข้าวของเราลูกน้องของเราบริที่ทำงานร่วมกัน
ค่ะคือ
ผลกระทบเป็นไงบ้างฮะ
อย่างนี้ค่ะพี่เอกคือคือเขาใหญ่อะ
ครับ
มันโชคดีที่ที่ยังพอนั่งได้อะค่ะ
ครับ
ก็ยังพอมีเอ่อคนท้องถิ่นหรือว่าคนกรุงเทพที่มีบ้านอยู่เขาใหญ่อยู่แล้วเนาะ
อ๋อใช่ใช่
ก็ ถือว่าแต่ถามว่ายอดขายหายไปเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็ แปดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ต้องวูบหายไปเลย
หายไปเลยค่ะ
หายไปเลย
ก็เพราะด้วยความและยิ่งพอแบบขายแอลกอฮอล์ไม่ได้แต่จริงๆร้านอาหารอีสานมันก็ไม่ได้แบบขายแอลกอฮอล์อะไรมากมายอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่คนก็ยังไม่รู้สึกไม่มั่นใจแน่นอน แต่ว่าก็
อืม
Delivery เขาใหญ่ มันก็ไม่ใช่ที่ที่ Delivery มันไม่เหมือนในเมืองไงคะเพราะฉะนั้นยอดจาก
ครับ
Delivery ก็ไม่ไม่ไม่นับ
แผ่วมากถ้าพูดในแง่ของความเป็นธุรกิจ
ค่ะ มันจะต่างกับบริบทในเมือง บริบทในเมืองเนี่ยถ้านั่งไม่ได้ก็ก็แย่เนาะแต่ว่าเขาจะเก่งแกร่งเรื่อง Delivery หน่อย
ครับ ครับ อื ม
แต่เขาแต่ต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
ยังคิดว่า Delivery ยังเป็นเป็นประเด็นอยู่
เป็นลาวเนี่ยเป็นร้านอาหารที่คุณเต้ปลุกปั้นมาตั้งแต่แรกแล้วทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่แบบ แสงสว่างเรืองรองของการทำธุรกิจเนี่ย
นะ
ไปสิงคโปร์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีร้านชื่ออันหยังก็ได้อยู่ที่ถนน ห้าสิบเจ็ด South Bridge
ครับ
ก็ตอนแรกนึกว่าจะไปแล้วค่ะพี่เอกโควิดอ่ะ
อือฮึ ครับ
ปรากฏ นโยบายรัฐบาลเขา
ครับ
ดูแล
ผลักดันช่วยเหลือประคองจนจนถึงตอนนี้เหรอฮะ
คือเขา รอดค่ะ
ตอนตอนนี้ก็ยัง
ดีด้วยแล้วก็
อ๋อ
กลับมาดีแต่ว่าเพิ่งสองสามวันที่ผ่านมาเพิ่งมาเจอเรื่องว่าจากจากที่ให้นั่งได้แปด
ฮะ
ให้เหลือให้ไม่เกินห้าต่อกลุ่ม
ครับ
แล้วจำกัดจำนวนเวลาที่นั่งในร้าน คือร้านเราเป็นร้านไซส์ประมาณเจ็ดสิบคน
อ๋อ ครับ
แต่พบว่าการจำกัดเวลาที่นั่งในร้าน
ครับ
กลับทำให้เกิดการ turn
เขาเรียกว่ารอบของการนั่งนี่เร็วขึ้น
รอบของ ถูกและดียอดยอด
อืมครับ
ยอดการใช้จ่ายดี
ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคนสิงคโปร์ซึ่งปกติเป็นนักเดินทางออกออกไปไหนไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมแล้วพื้นที่เขาเล็กด้วยเนาะ
กลับกลับกลายเป็นดีใช่ค่ะ
พื้นที่เกาะเขาเล็กด้วยเพราะงั้น่การรอบที่การหมุนมานั่งแล้วลุกหมุนมานั่งทำส่งผลดีกับธุรกิจเราอืม
ใช ใช่ ในขณะเดียวกันในส่วนปกติแล้วเนี่ยเรื่อง Delivery ที่รัฐบาลเขาสนับสนุนนะคะ
ครับ
เขาก็ไป take รัฐบาลพอเกิดเหตุขึ้นมาตั้งแต่ระลอกแรกอ่ะเขา take over บริษัท
ครับ
Delivery เลย
รัฐบาลสิงคโปร์ take เลย
take มาอันหนึ่งชื่อ Order ก็
อ่าฮะ
take เพื่อเพื่ออะไรรู้ไหมคะพี่เอก
อ่า เพื่อมาบริหารจัดการ
เพื่อให้ จี พี มันต่ำ
ขยายความตรงนี้หน่อยฮะ
ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ร้านไม่ว่าตอนนี้เราสีแดงสีเขียวสีชมพูอะไร
อ่าฮะ
เราโดนตัดไปเยอะใช่ไหมคะร้านอาหารนะแทบจะเหลือแบบหรืออาจจริงๆทุกการขายอาจจะไม่เหลือกำไรก็ได้
ครับครับ margin แบบน้อยมาก
น้อยมาก
อือฮึ
พี่เอกบางบางเจ้าเราเจอไปสามสิบกว่ายกเว้นมีเจ้าสีม่วงของแบงค์หนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ไม่คิด
อ่าฮะอืม
อ่า แต่นั่นก็หมายถึงมันก็แต่แต่นี่คือวิธีที่รัฐบาลสิงคโปร์เขาใช้
ครับแต่ถ้าเทียบกับที่เขาใหญ่เองล่ะ
นะ เขาใหญ่อ่ะเราเรารอดเพราะเราตัดเสื้อพอดีตัว
อืม
คือต่อให้ร้านเรามีประมาณ ห้าสิบหกสิบ คน แล้วมีคนสามวัยที่มีผู้สูงอายุ
ครับ
แต่ว่าเรามีบ้านพักให้พนักงาน อย่างน้อยเรามีข้าว มีสวัสดิการที่ดี
ครับ
เราถือว่าเราดูแลต้นทุนเราได้
ครับ
แล้วโชคดีที่เมื่อปลายปีก่อนที่จะเกิด
ระลอกใหม่
ระลอกระลอกปีใหม่เนอะจำได้ใช่ไหมคะพี่เอกแล้วก็ค่อยมาระลอกสงกรานต์เนี่ย
อะฮะครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะพอเหมือนพอผ่อนคลายแล้วเจอเราเที่ยวด้วยกันนะคะ
ครับ
คนก็ไปใช้กันกระหน่ำเลย
กระหน่ำเลย
ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่พอจะเก็บสตังค์ได้บ้าง แต่แต่แต่แน่นอนยอดขายเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้น
เก็บ มันคนละเรื่อง
มันคนละเรื่องอยู่แล้วเราตอนนี้อย่าอย่าไปคิดเรื่องว่าอุ้ยในอดีตฉันเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องต้องต้องลืมไปเลยอะค่ะ
ครับๆ อาๆครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับเราเคยถูกรางวัลใหญ่นะ วันนี้เรา
<laughs>
ลุก เลขท้าย สอง ตัวก็โอเคแล้ว
โอ้โหพี่ดีใจแทบตาย
เออ
อ่าเพราะว่าแล้วก็อย่าเอาไปอย่าอย่าไปคิดว่าตัวเลขของเก่ามันยังไงแล้วมันจะยังไงตอนนี้ไม่มีใครตอบได้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
และโดยภาพรวมในบริเวณนั้นล่ะครับ นอกเหนือจากเป็นลาวอยู่แล้ว บนถนนธนรัชเอง ของเขาใหญ่เอง เป็นยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่าน่าเห็นใจมากคือร้านอาหารเล็กๆเพราะว่า
สภาพโดยทั่วไป ครับ อืม
มันแข่งขันยากเนาะ
ครับ
แล้วก็โชคดีแล้วถ้าร้านใหม่ยิ่งหนักนะคะโทษนะคะแต่คิดว่าต้นทุนปัญหาคือต้นทุน
อืม ครับ การบริหารจัดการต้นทุน
ถูกแล้วก็พอคือก็มันก็สู้กันไม่ได้เรื่องแบบต้องยิงเอ่อแอดนู่นนี่นั่นน่ะ
อาโฆษณาแบรนด์อืม
แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบันมันก็เปลี่ยนไปตาม New Normal อะค่ะ
ครับ
ยิ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับผู้ประกอบการนะคะ
ครับ ในสิงคโปร์ปีหนึ่งที่เขาใหญ่
ค่ะ
อายุเท่าไรครับ ปี สอง ปีสามปี
เขาใหญ่เราเหรอะคะเป็นราวที่สิบสองค่ะพี่
ครับๆ อืม โอ้
<laughs> จริง
ผมนึกว่ามันแป๊บ ๆ นะเนี่ย
ไม่
โอ้โฮ ยืนมาโอเคนะ
ก็ไม่รู้รอดมาได้ยังไงค่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยทำงานมูลนิธิอะเนาะ
เจ้าเจ้าพ่อเขาใหญ่ช่วย <laughs> เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่านักท่องเที่ยวไปเขาใหญ่นะครับ
<laughs>
ก็ยังถือว่าเป็นแหล่งโอโซนสำคัญเนาะ
ใช่ใช่ค่ะโชคดีโชคดี
นะครับ แล้วก็การบริหารจัดการก็ ก็โอเคนะ
ค่ะ
ใน ใน ในฐานะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ไกลกรุงเทพมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีคุณภาพของนักท่องเที่ยวที่อยู่ในระดับที่โอเคอยู่ เอ่อ และเราจับผลัดจับผลูยังไงครับ ขึ้นมาเป็นนายกสมาคม การท่องเที่ยวเขาใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ได้ยินข่าวตอนแรกนี่ผมแบบงงมากเลย
คือ <laughs>
<chuckles> คุณเต้ขึ้นไปดูแลตรงนั้น
เฮ้ยพี่พี่พี่เอกคะจริงๆได้ช่วยคนเรื่องประชาสัมพันธ์ในรุ่นก่อนๆแล้วอะนะคะตั้งแต่รุ่นสมัยดรวัชรีปรัชญานุสรณ์ซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นที่ประธานที่ปรึกษาของสมาคมแล้วก็เป็นรองประธานหอการค้าโคราชอยู่แล้วเราช่วยเรื่องประชาสัมพันธ์แต่ด้วยความที่เราแบบไม่ค่อยอยู่ประเทศไทยนะแบบหมายถึงว่าเป็นคนชอบเดินทางพี่เอกก็รู้เนาะเราก็
อาอาครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ไม่ค่อยทำงานแต่ปีโควิดอะมันเป็นปีที่เราอยู่ไงคะ
ครับ ต้องจำศีล
ก็รู้สึกว่ามันควรเป็นโรคโรคจิตอะต้องทำงาน
เป็นคนที่อยู่ว่างไม่เป็น
ใช
อยู่ว่างแล้วป่วย
่ คือเหมือนเป็นแบบอะไรนะพวกบ้าพลังอะค่ะ
เออ เออ
น่าจะเป็นคนประเภทเดียวกัน
<laughs> เราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันใช่ไหม
<laughs> ก็เลยนั่นนะคะก็ก็ก็คิดว่า
ครับ
ก็โอเคก็ ถือว่าเป็นงานเพื่อสังคมแล้วมันอยู่ในชุมชนที่เรารัก
ครับ ครับ
เรารักเขาใหญ่แล้วก็ควรทำอะไรให้กับชุมชนที่เราอยู่ค่ะ
เราไปอยู่ที่นั่นเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบอะไรยังไงฮะ ในฐานะที่เข้ามาบริหารจัดการสมาคมการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
ค่ะ คือสมาชิกของสมาคมเนี่ยก็หลากหลายนะคะแต่ว่าประกอบไปด้วยสามประเภทหลัก
ครับ อ่า
ก็คือโรงแรมที่พักรีสอร์ทใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกประเภทเลย แล้วก็ร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว พวกฟาร์ม
ครับ
พวกอะไรทั้งหลายแหละ
ครับ
หลากหลายมาก หลายร้อยด้วย
ครับ
นะคะ ก็พบว่า เกินครึ่งเป็นผู้ประกอบการหรือนักลงทุนที่มาจากกรุงเทพ
ครับ
แล้วไปหลงรักเขาใหญ่
อืม
แล้วก็ฉันจะอยู่ที่นั่นแล้วทำธุรกิจที่นั่น ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากงานอดิเรกที่รักทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอวิกฤตมาแบบนี้ ก็ไม่ทิ้ง มันจะแตกต่างจากบริบทในเมืองท่องเที่ยวอื่นๆพี่เอก
อืม เพราะว่า เพราะว่าเป้าหมายมันต่างกัน
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
เขาใหญ่มันเหมือนความรู้สึกคือเมืองฉันจะอยู่แบบฉันโทษนะคะ ฉันจะตายที่นี่
อ่า
เป็นเมืองยั่งยืนอากาศดี เพราะฉะนั้นคนทำ
ครับ
business ที่นี่จะจะมี mindset ที่แตกต่างไปไม่ใช่
ครับ
ไม่ค่อยมีใครคิดแบบกอบโกยอะค่ะ
ไม่ใช่ว่าท่องคาถากำไรกำไรไม่มี
ไม่ไม่แต่แต่คิดเท่าที่เต้เห็นนะคะเต้คิดว่าทุกคนแบบรักเขาใหญ่ทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ไม่ไม่ในในมิติที่อาจจะในบริบทที่แตกต่างกัน แต่ว่าอากาศมันก็ดีอยู่แล้วหลงรักแน่นอน
ครับ
ค่ะ
อืม แต่ว่าใน ในแง่ของความน่าเป็นห่วงในฐานะนายกสมาคมก็มีบ้างใช่ไหม
โอ้ ต้องบอกว่าพอเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยพี่เอกครับพฤติกรรมผู้บริโภคโดยเฉพาะโรงแรมเนี่ย
ครับ
พอมันพอ subsidize ค่าค่าที่พักใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็โรงแรมเล็กๆอะลำบากค่ะ
ครับ
โรงแรมที่มันแบบพอพอลดแล้วก็ยิ่งต่ำแต่ว่าเขาก็เลือกใช้โรงแรมในระดับ สี่ดาวแบบที่แบบเอออาจจะมีโอกาสได้พักอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันเลยทำให้ที่พักลำบากนิดนึงร้านอาหารขนาดเล็กลำบาก
อืม ครับ
ก็ พอครั้งที่สามเนี่ยค่ะ มีผู้ประกอบการหลายรายเกือบจะถอดใจนะคะเพราะไม่รู้จะดูแลลูกน้องยังไงค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าพูดกันแบบ เอ่อ ตรงไปตรงมาเนี่ย พอจะพยากรณ์ สภาพธุรกิจได้ไหมว่าถึงสิ้นปีไหม หรือว่าต้องหายใจไปถึงไหนดำน้ำอึดแค่ไหนฮะ คิดไว้ว่า
พี่เอกเต้เต้คิดอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วตัวเปลี่ยนที่เป็น game changer สำคัญน่ะ
ครับ
ก็คือคลัสเตอร์คลองเตย
ตรงนี้เลย
เห็น ใช่เห็นเห็นไหมคะที่ที่เพิ่งเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองเนาะที่ครม.ประกาศเรื่องการช่วยเหลือต่างๆอะค่ะ
ตรงนี้เลย อ่า อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อ่า
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ได้แต่หวังว่ามันจะจบ แบบคำว่าจบคือไม่ใช่ว่าศูนย์แต่ว่ามันคงจะค่อยคลี่คลายแล้วแบบมันอาจจะทำให้เศรษฐกิจมันกลับมาคนกลับกล้ากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเดี๋ยวเรื่องราวตรงนี้ keyword ตรงนี้สำคัญมากนะครับ แล้วทำไมเรียกว่าฝากผีฝากไข้ ในเรื่องของชะตาเศรษฐกิจ ที่คลองเตยครับ ต้องติดตามในช่วงหน้ากับ VIP Talk พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า ห้า หก ห้า ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ VIP Talk กับผมนะครับ เอกระพีร์ สุขุลพิพัฒน์ รอบนี้เนี่ยอย่างที่คุณพันชนะหรือคุณเต้ นะครับ นายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ อยู่เขาใหญ่นะ แต่ว่าตอนนี้มา work มาทำงานลุยอยู่ใน ใจกลางกรุงเทพนะครับ มาอยู่ที่ไข่แดงเลย กับโครงการข้าวเพื่อหมอนะครับ แล้วก็อีกหลายโครงการที่ ที่เหมือนคุณเต้พูดทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นะครับว่า ชี้เป็นชี้ตายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ชุมชนคลองเตย ทำไมต้องเป็นคลองเตย
เอ่อ ต้องถือว่าคลองเตยเป็นโมเดลพิเศษ
ครับ
ในลักษณะของชุมชนแออัดที่มีประวัติยาวนานเนาะ
ครับ
ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์ระเบิด ที่มาผ่านมาในครั้งนี้มันทำให้เห็นว่า
หมายถึงระเบิดของโควิดนะ
ระเบิดของโลกใช่มันเลยทำให้เห็นว่าทุกภาคส่วนมีความจำเป็นต้อง
อ่าอ่าโอเค
รีบเข้าไปช่วยกันอย่างไร
ครับ
ค่ะแต่ว่าคำว่ารีบของแต่ละคนก็มีนัยยะที่แตกต่างกันเนาะคือคือ
ครับ
อ่าช้าบ้างเร็วบ้างแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นว่าทุกคนรู้แหละว่าถ้าไม่ช่วย เราจะไม่รอดด้วยกันอย่างไร
คุณเต้กำลังจะบอกว่าทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ได้นิ่งดูดายกับคลองเตยเลยนะ
เท่าที่เต้มอนิเตอร์อยู่และลงพื้นที่บ้างนะคะได้เห็นแบบนั้นค่ะ
ครับ ครับ
เห็นว่าคนไทยเราเนี่ยต่อให้ยากลำบากอะไรคนไทยมีความคิดสร้างสรรค์คนไทยพร้อมช่วยเหลือกัน
ครับ
นี่คือคือลักษณะพิเศษมากๆเลยนะคะแล้วยิ่งโดยเฉพาะแต่ครั้งนี้ค่ะพี่เอก
ครับ
อาสาสมัครที่ลงพื้นที่จริงอ่ะเหลือน้อยมากค่ะ
มันเกิดจาก
ก็ <laughs> กักตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ติดบ้างกักตัวบ้างเพราะว่ายังไม่ได้วัคซีนเนาะ
ครับครับ ครับครับ
คือ คือแม้แต่เราเองแม้แต่เราเองก็ก็
ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แต่เราก็ถือว่า เออถ้าเราไม่ทำ คนก็ยิ่งน้อยลงไปอีก เราจะปล่อยน้องๆอาสาสมัครทีม
อืมๆ ๆ
Food for Fighter ลงพื้นที่แล้วเรานอนกระดิกเท้าอยู่มันมันก็ไม่ควรเป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของ เอ่อ Food for Fighter นะครับ
ก็ปีที่แล้วร้านอาหารปิดระงม
อะฮะ
จริงๆเต้อยู่เขาใหญ่ตอนนั้นเต้ยังไม่รู้สึกไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่เต้ monitor Facebook น้องๆ คนรอบข้างแล้วแบบที่เขาทำร้านอาหารนะคะ
ครับ ครับ
เขาช็อกจะบอกครั้งแรกเนี่ยเหมือนคนยังไม่มีภูมิคุ้มกันเนาะกับโควิดอ่ะกับไม่ว่าจะเกิดอะไรแบบในกระทบในด้านใดๆก็ตามเศรษฐกิจสังคมชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะครับ ครับ อา
เอ่อพอได้ยินเสียงระงมแล้วเต้คิดว่าเฮ้ยสงสัยไม่ไหวแล้วแล้วคุณหมอก็ทำงานหนักมาก
ครับ
ร้านอาหารก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยระดมทุนดีกว่าแต่
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
อืม
แต่ระดมทุนเนี่ยไม่มีตังค์สักบาทจะทำไงแต่ก็ใช้ระบบทันสมัยหน่อยคือผ่านระบบ crowdfunding ก็เป็นการระดมทุนในรูปแบบพิเศษนะคะแล้วก็ได้มูลนิธิคุวานันท์ช่วยก็ทำได้ถึงวันละ
อ๋อ ครับ
หนึ่งพัน กล่อง แล้วแถมยังมีโปรเจกต์ปิ่นโตทำที่โรงพยาบาล
อืม ครับ
สนามธรรมศาสตร์อีก
ครับ
แล้วก็ได้ทำงานกับร้านอาหารในเครือข่ายนับร้อยร้าน
อืม เมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วค่ะทำให้เขาก็
การตอบรับดีมาก
ไม่ปิดไม่ปิดตัวนะคะ
อืม
เราใช้โมเดล ห้าสิบ บาทคูณห้าสิบ กล่อง credit term เจ็ด วัน
ครับ
คือต้องหาเงินก่อนใช่ไหมคะแต่ขอแปะไว้ก่อนแล้วก็เหมือนเหมือนคิดแบบ
ครับ ครับ
business นะคะ
ครับ ครับ แต่อย่างน้อยก็ทำให้พยุง เอ่อ สภาพการณ์ของร้านอาหารต่าง ๆ ของน้อง
ใช
ๆ ผู้ประกอบ่การต่าง ๆ ไม่ต้องหยุดงาน
คือจริงๆแล้วที่เต้ที่เต้คิดว่าสำคัญมากค่ะพี่เอกคือมวลรวมมวลน้ำหนักของความเครียดอะ
ครับ
ถ้าไม่ทำงานนี่เครียดนะซึ่งถ้าไม่ต้องกินยาแก้เครียดเนี่ยก็ถือเป็นบวกแล้วนะคะ
<laughs>
อันนี้คิดเองอะ
เออ ครับ
ซึ่งซึ่งพอหลังจากนั้นนะจบโครงการหนึ่งอะทางสถาบันจิตวิทยาเชิญไปพูดอะ
ครับ
ทุกคนเห็นด้วยกับสิ่งที่เต้พูดนะเพราะจริงๆเต้มองได้เห็นแล้วเฮ้ย
อืม ครับ
ถ้าว่างมากก็จะเมาส์มอยเนาะ
อือฮึ
หรือไม่ก็จะคิดฉันจะตกงานไหมนายจ้างจะเอาฉันออกไหมอะไรเงี้ยให้ทำงานไปซะเลย
อา จะเฝ้าแต่หน้าจอเฟซบุ๊กไงใช่ไหม
ใช่ ก็เนี้ยค่ะก็เลยหาเรื่อง
ครับ
ไม่ให้เครียด
อืม หาเรื่องให้เป็นงาน
ใช่
เออ จนเป็นเรื่องเป็นราว
มากจนหยุดไม่ได้
มาก <chuckles> แล้วเราก็ทำต่อเนื่องมา
ใช่ค่ะเพราะเพราะพอเราเห็นว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นอีก สองสาม ปีหมายถึงพอเสร็จครั้งที่หนึ่ง
ตอนนั้นเราประเมินแล้ว
ประเมินแล้วเรารู้ว่าสภาวะเศรษฐกิจหดตัวแน่ๆสินค้าเกษตรพืชผักผลผลิต
ครับ
มีปัญหาแน่ๆเราก็เลยเอาผักออร์แกนิกจากชาวบ้านโดยตรงอะค่ะที่ห้วยขาแข้งเอามาปรุงอาหารให้หมอ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งให้โรงพยาบาลระลอกสอง
อืม ครับ
เพื่อช่วยเกษตรกรด้วย
อืมก็คือเราเรียกว่าทุกมิติเลย
แล้วเวลา ใช่ค่ะ
อืม
ครั้งนี้ก็ทำเหมือนกัน
ครั้งนี้นี่
นะ
รุกคืบยังไงแล้วก็มีอะไรขยายตรงนี้มั้งครับ
ครั้ง ครั้งนี้ก็นอกจากครั้งที่นอกจากแบบเอาโมเดลหนึ่งบวกโมเดลสองที่
ครับ
เน้น support farmers support fighter ใช่ไหมคะเราก็ไม่ว่าเราจะได้ข้าวสารอะไรมา
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้อะค่ะ
ครับ
นอกจากเราเข้าโรงพยาบาลสนามแล้ว เราส่งไปให้ครัวต่างๆด้วย
อือฮึ
ให้เขาสร้างสรรค์อาหารเป็นการลดต้นทุน
อ๋อ
อ่า แล้วได้ช่วยเกษตรกร
ครับ
บวกกับเรื่องถุงยังชีพ เราทำถุงยังชีพสร้างสรรค์
ครับ
สร้างสรรค์ยังไง เราเอาผลิตภัณฑ์น้ำพริกโอท็อปนู่นนี่นั่นในชุมชน
ครับ
ช่วยเขาข้าว เราได้ข้าวกล้องนู่นนี่นั่นอะไรมาเอามาใส่ถุง
คือมาประกอบด้วย
แม้แต่พี่เอกเชื่อไหมถุงยังชีพเรายังมีหนังสือใส่เลย
อยู่ในถุง อาหารสมอง
ใช่
เออ เดี๋ยวเครียดหนัก กินแล้วเดี๋ยวอ่านด้วย
<laughs> คนชอบนะพี่ ให้ใบนี้แบบว่าคุณหมอยิ้มอะค่ะ
เออ ครับ อืม
นอกเหนือจากตอนแรกเราแบบนอกเหนือจากน้ำทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการใช่ไหมคะ เราก็เราก็จะเป็นคนละเอียด เราจะคิด อ๋อมีเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าตัว ตัว ตัวหนังสือนี้เรามีหลักเกณฑ์ในการคัดยังไง หรือว่า
ก็ ก็ขอจากน้องๆใช่
เราบริจาค ขอความร่วมอนุเคราะห์
ก็ได้มาจากหลายสำนักพิมพ์ <laughs> ถู
แสดงน้ำใจมันมีอยู่ทุกจุดแหละ ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราเข้าถูกจุดไหมเอ่อ
ก ใช่
ในส่วนหนึ่ง และทราบว่าล่าสุดเนี่ยทาง ทางคุณเต้เองก็เปิดศูนย์หรือเปิดอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ล่าสุดเปิดศูนย์ เอ่อ รับบริจาคทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ที่จุฬา สโมสรนิสิตเก่าจุฬาใกล้มาบุญครอง
ครับ
คือเกิดอย่างนี้ค่ะพี่เอกเต้ตอนเต้เข้าไปดูที่คลองเตย
ครับ
ที่มูลนิธิดวงประทีปที่เราส่ง
ครับ
เราเห็นมันแคบอ่ะ คือ คือพอ พอคนบริจาครถลามันเข้าแบบ เราก็
มันเหมือนไปแออัดอยู่ตรงนั้นด้วยอืม
ชุมชน ถูกเราก็เราก็ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย จุฬามันมี เขามีพื้นที่อยู่ใจกลางเมือง
มีพื้นที่ครับ แล้วก็ไม่ไกลคลองเตย
ถูกต้อง แล้วเต้ก็คิดว่ามันควรจะเป็นศูนย์รับเพื่อส่งต่อได้ดี
อืม มันเหมือนเป็นศูนย์พัก
ใช่ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกัน
ใช่ไหมครับอืม
สิ่งที่เรามอง เราทำเรื่องอาหารเนาะ เราก็เน้นว่าถ้า
ครับ
สิบเอ็ด ทุกก่อน สิบเอ็ด โมงอาหารสำหรับมื้อกลางวันมาเราก็นำจ่าย
ครับ ครับ ครับ
จะได้ไม่ต้องเหลือ
อ่าฮะ
ถ้าคุณอยากให้มื้อเย็น อาหารก็มาบ่ายสาม
ครับ
เราจะไปส่งโรงพยาบาลสนาม
ครับ
โดยที่เรามีอาสาสมัครเป็นผู้จัดส่งเอง
ครับ
เราไม่ได้ใช้ไรเดอร์ เพราะว่าเรากลัวเรื่องการปนเปื้อนอะไรเงี้ยอันตรายนะคะแล้วก็เราทำงานตรงกับชุมชนบ่อนไก่
การกระจายการปนเปื้อนอืม
ส่งสองมื้อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือเรา เราพยายามจะดู เพราะว่าเราก็ไม่อยากมีดราม่าค่ะพี่เอกแบบ
ครับอ่า
เขาได้ไหม มันเนี่ยถึงไหม มันนู่นนี่นั่นคือ
คุณไปส่งเองเลย
เอาไหม
<chuckles>
อันตราย อย่าไป
เออ ไม่ได้
อ่าเราเราเราต้องไว้ใจทีม
คุณไปส่งเองเลยไม่ได้
professional นะมืออาชีพเขา
ครับครับ
อ่าเราเราเราก็ไปส่งนะคะ
เราก็มีระบบป้องกัน
เรา เราไปส่งโซนก่อนเข้า
ค่ะ มันเป็นโซนโซน
ไม่ควรเข้าไป ไม่งั้นมันทำงานยากค่ะ
ครับ พอเขาได้สิ่งที่เราเอาไปให้ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพ กระแสตอบรับหรือ feedback แน่นอนล่ะ เราไม่ได้หวังผลเสียงชื่นชมหรอก ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราทำด้วยใจเนี่ย แต่ feedback ที่กลับเข้ามา มัน มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้างฮะ
เห็นว่ามนุษย์ก็ ลำบากเนาะเห็นว่าโทษอันดับแรกรู้สึกตัวเองโชคดีมาก
ครับ
ที่อยู่เขาใหญ่
อืม
ค่ะ
อืม
ได้นะคะแล้วก็เลยเลยรู้สึกว่าความโชคดีนั้นมันมันไม่ได้สำหรับเราคนเดียวแล้วเราต้องมีพลังที่จะได้ลงมาทำงานเพื่อสังคมด้วย
แต่มันเหมือนนะคุณเต้อยู่ในแนวหลังแล้วกำลังตะลุยออกไปแนวหน้า ในสมรภูมิรบเนี่ยเหมือนเราอยู่แนวหลังปลอดภัยอยู่แล้วนะ เขาใหญ่ชิวๆ ทำไมเราถึงเอาแรงบันดาลใจเอาพลังตรงไหนถึงฝ่าไปฝ่าหากระสุนไปแนวหน้า
พี่เอก เออ พูดความจริงเลยนะคะเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆเป็นคนไม่มีลูกนะคะมีแต่ลูกบุญธรรมแล้วก็ลูกน้องเนาะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานแต่รู้สึกว่าเหมือนโลกมันจะแตกอะ
ครับ
<chuckles>
อืม เข้าใจ เข้าใจ
ความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
มันคือระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหญ่กลางเมืองอะแล้วจริงๆแต่เพิ่งเสนอคลองเตยโมเดลไปว่าเราควรหันมาดูแลชุมชนแออัดทุกแห่ง
ในประเทศไทย
ถูกเพราะว่าอะไรคะพี่เอกคนเริ่มตกงาน
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วอย่างพี่พี่พี่น้องๆที่ทำงานกลางคืนนะคะหรือเป็นนักไม่ว่าจะอาชีพใดเนาะ
ครับ ครับ
ชุมชนแล้วถ้าเขาไม่ได้ไปทำงานนะ
ครับ เขาก็ต้องอยู่บ้าน อยู่ในชุมชนนั้น
ใช่
ความแออัดมันก็เกิดสมชื่อ
ถูกแล้วถ้าเกิด
นี่คือสิ่งที่เราต้องเท่า เท่าที่ทำได้เนาะ
ใช่
อ่านะครับ
เราก็เราก็เป็นเป็นเสียงหนึ่งในการที่จะบอกเราก็ลงมือทำแล้วก็ใครจะไปตั้งกลุ่มตั้งองค์กรอะไรจะช่วย
ทำเลย
สำหรับเต้เต้เชื่อว่าดีทั้งนั้นพี่เอก
ครับ
ทำทันทีค่ะ
ครับ อืม ก็นี่แหละครับ เป็นเรื่องราวที่แม้ว่าเวลาของรายการ VIP Talk จะไม่ได้แบบยาวมากนะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามชมนะครับ
<chuckles>
ตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้จะเห็นถึงหนึ่งความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ของคุณเต้ที่จะเข้าไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนร่วมธุรกิจนะครับ หรือคนในชุมชนนะครับ เหมือนที่บอกว่าเราเป็นคนที่อยู่ในสังคม เราเป็นสัตว์สังคมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน
ใช่
เท่าที่เราพอจะทำได้ แล้วก็หวังว่านะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณคุณเต้มากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณพี่เอกค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
และนี่คือ VIP Talk กับผมเอกระพีสุขุลพิพัฒน์นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า ห้า หก ห้า